วันนี้มาแนะนำนะคะสำหรับท่านใดที่หากระบะใช้งานอยู่ อันนี้เป็น D-Max เครื่อง พันเก้าร้อย นะคะ สวัสดีค่ะ พี่แหม่มเศษสิบสองออโต้นะคะ วันนี้มาแนะนำนะคะสำหรับท่านใดที่หากระบะใช้งานอยู่ ตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษสุดๆเลยนะคะ ลดไปเยอะมากเลยสำหรับตัว D-Max นะคะ อันนี้เป็น D-Max เครื่อง พันเก้าร้อย นะคะรุ่นตัว แซด ดี ดี ไอ Highlander ปี สองพันสิบหก นะคะ เรามาดูตัวรอบๆคันกันเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟ Daylight นะคะ เปิดปุ๊บติดปั๊บนะคะอ่าไม่มีริ้วรอยใดๆทั้งสิ้น มีไฟตัดหมอกนะคะ ด้านหน้าแล้วไม่พอ มีกระจังหน้าโครเมียมนะคะอ่าตัว Isuzu ก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมเหมือนกันนะคะ ดูแม็กของเขานะคะ แม็กกับยางนะคะ เป็นแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ เป็นเบาะผ้าจากโรงงานนะคะ มีลายอยู่ตรงกลางนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ตัวเกียร์ธรรมดา แล้วก็ที่สำคัญเลขไมล์เพียง สองแสน นะคะ สองแสน กิโลเท่านั้น มีจอไพโอเนียมานะคะ จอนะคะ มาดูภายในทุกอย่างยังกริบอยู่เลยนะคะ เบาะผ้าไม่มีขาดไม่มีริ้วรอยใดๆนะคะ ด้านข้างกระจกสามารถปรับไฟฟ้าขึ้นลงได้นะคะ มาดูนะคะ ตัวนี้เป็น cab cab เปิดได้นะคะ Open Cab เบาะด้านหลังจะเป็นเบาะหนังนะคะ สะอาดนะคะ ไม่มีริ้วรอยใดๆทั้งสิ้น ประโยชน์ใช้สอยอเนกประสงค์นะคะสำหรับบรรทุกหนักนะคะ สามารถบรรทุกหนักและประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ เป็นเครื่องดีเซลอ่าด้านหลังกันมาดูมีกล้องมองหลังด้วยนะคะ ตัวนี้อ่าเป็นรุ่น แซด ดี ดี ไอ นะคะ ตัวนี้ มาดูราคาเจ้าตัวนี้กันนะคะ ราคาเพียงนะคะ จาก สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท ตอนนี้ราคาโปรลดสุดๆนะคะ เหลือเพียง สามแสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ลูกค้าเงินเดือนเงินเดือนฐานเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน สามารถซื้อได้คนเดียวนะคะ ไม่ว่าจะติดแท็กซิ่งหรือ อ่าติดล่าช้าโทรเข้ามาปรึกษาไฟแนนซ์กับพี่แหม่มได้เลยนะคะ ผ่อนวันละ สองร้อย กว่าบาท สามารถที่เอาไปใช้งานต่อยอดในชีวิตประจำวันได้จริงนะคะ คันนี้รับรอง ประหยัดคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆ เพราะเครื่อง พันเก้าร้อย เป็นเครื่องดีเซลด้วยนะคะ โทรมาได้เลยนะคะ ถ้าใครปรึกษาไฟแนนซ์สามารถโทรมาได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ